แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
เนี่ยกุ๊กกุ๊กเนี่ยฉันจะพาเธอมาทำไข่ปิ้ง
เดี๋ยวนะไข่ปิ้ง
ใช่
เยลลี่ไข่ดาวเนี่ยนะปิ้ง
อ้าวแล้วมันไม่ใช่ไข่ตรงไหนกุ๊กกุ๊กเอาปากกามาวงเลย
โอ้โห ไหนลองสิมันอร่อยเหรอ
โอ้ยอร่อยกุ๊กกุ๊กนี่เดี๋ยวฉันทำให้ดู นี่
แพตตี้
เอาใหม่กุ๊กกุ๊กไม่เป็นไร เรายังมีอีกเยอะเลยใช่
หรอ อุ๊ยมันจะกินได้ไหมเนี่ยแพตตี้
อุ้ยแต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะ
หรอ
นี่ นี่เหมือนไข่ปิ้งไหม โอ้ยนี่
อุ๊ย อุ๊ยน่ากินอ่ะฉันกินนะ
โอ้ยกุ๊กกุ๊กมันร้อนนะ
โอ้
โอ้โอ้
นี่
โอ้ยเป็นไง
อร่อย
ใช่ไหมเหมือนไข่ปิ้งเลย
เหมือนเยลลี่แหละ โอ้ย
โอ้ยไข่ปิ้งก็คือกุ๊กกุ๊กช่วงเนี้ยฉันได้ยินเรื่องอาถรรพ์มาเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับพวกที่เขาเอาของคนตายไปทิ้งอ่ะแล้วก็เอามาขายต่อกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยฉันเคยได้ยินเรื่องรองเท้าแดงเฮ้ยมันเป็นทำเป็นหนังเลยนะ
โอ้ เหรอ
สร้างจากเรื่องจริงเลยอะที่ว่ามีคนตายในบ้านใช่ไหมแล้วก็รักรองเท้าแดงคู่นั้นมากแล้วคนน่ะญาติอ่ะเขาเอาไปทิ้ง แล้วมันมีคนเอารองเท้านั้นมาขายเฮ้ยแล้วคนที่ซื้อไปอ่ะก็โดนวิญญาณของรองเท้าแดงตามติด
อุ้ยกุ๊กกุ๊กเนี่ยแหละมันคืออาถรรพ์
เฮ้ยน่ากลัว
อุ้ยเนี่ยเขาว่ากันว่าคนที่ตายไปแล้วอ่ะช่วงสุดท้ายของชีวิตอ่ะเขาจะอะไรอาวรณ์ถึงสิ่งที่เขาเคยใช้กุ๊กกุ๊ก
วิญญาณก็จะอยู่ในนั้นเหรอ
ใช่เขาจะยึดติดกับสิ่งของ
เฮ้ยน่ากลัว
กุ๊กกุ๊กแล้วเธอเห็นเตียงตรงนั้นไหม ตรงนั้นน่ะฉันเห็นเขาเอามาทิ้งได้หลายวันแล้วนะกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ฉันว่าเนี่ยมันต้องเป็นของคนตายแน่ๆและญาติเขาไม่อยากเห็นเขาก็เลยเอามาทิ้งแถวเนี้ย
แล้วทำไมต้องมาทิ้งแถวนี้ด้วยอ่ะใจร้ายอ่ะเฮ้ย
เนี่ยกุ๊กกุ๊กเขาเรียกว่าเตียงตูดวิญญาณ
เตียงตูดวิญญาณ
ใช่
เฮ้ยเหม็นตายเลย เตียงดูดหรือเปล่า
อ๋อใช่เตียงดูดวิญญาณ
เตียงดูดวิญญาณ
ใช่
ไร้สาระมากเขาไม่ใช่เขาก็ทิ้งกันอย่างนี้แหละ
โอ้ยกุ๊กกุ๊กแต่มันเตียงขนาดนี้เลยนะใครจะเอามาทิ้งตรงนี้ถ้ามันไม่น่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เด็กๆผู้ชายสองคนนั่นเดินมาทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมเดินยกแขนอย่างนี้ด้วยอะจักรแล้เปียกเหรอ
อ๋อไปเล่นกีฬามาหรือเปล่าเลิกเรียนอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เดินมาแล้วก็ เฮ้ย ล้มนอนลงไปในเตียงเหรอ
เฮ้ยหรือว่ามันกำลังดูดวิญญาณน้องๆอ่ะ
เฮ้ยไม่มั้งเฮ้ยเราไปดูดีกว่าไหม
โอ้
เป็นไรอ่ะ น้องๆ แพตตี้ น้องเขาเป็นอะไรเนี่ยทำไมเขานอนอย่างเงี้ย
อุ้ยลองปลุกน้องเขาก่อนไหมกุ๊กกุ๊ก
โอ้โอ้โอ้ ตื่น น ตื่นตื่น
โอ้ตื่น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 เร็ว
เอ้าเฮ้ยทำไมไม่ตื่นนะเฮ้ยนี่มันน้องบิวกับน้องอนามันนี่
ใช่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อ สงสัยจะเรียนหนักช่วงเนี่ยเด็กๆอะเตรียมสอบแล้วเธอเนี่ยวิชาวิทย์คณิตอังกฤษนะโอ้โหปวดหัว
โอ้ยจะบ้าเหรอกุ๊กกุ๊กเนี่ยมันเตียงอาถรรพ์กุ๊กกุ๊กเตียงดูดวิญญาณ
เตียงดูดวิญญาณ
ใช่
เฮ้ยก็จะไม่เป็นอย่างนั้นอะแล้วทำยังไงเรารีบให้น้องเขาออกดีกว่า
โอ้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 เอาน้องเขาออกก่อนเร็ว
เนาะรีบปลุกน้องเร็ว เร็วน้องเร็วรีบลุกเร็ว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 เฮ้ย เฮ้ยเตียงขยับได้
ไปแล้วอะกุ๊กกุ๊ก
อาถรรพ์เตียงดูดวิญญาณเร็ววิ่งตามแล้วเร็วเร็ว
ออกไปแล้ว เดี๋ยว ไปกันไปกัน
น้องไปแล้วนี่เรารีบตามวิ่งตามไป
โอ้ยไปเอาแล้วกุ๊กกุ๊กมือฉันอะอุตส่าห์เนียนนุ่มต้องจับผู้ชายเป็นอีกหลายร้อยคนต้องมาเป็นบาดแผลเพราะเรื่องแค่เนี้ยโอ้ยฉันเตือนแล้วว่าเตียงนั่นน่ะมันเป็นเตียงอาถรรพ์อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งโอ้ยไม่รู้จะเล่าไปทำแผลแล้ว
เอ้าคือแบบสมาติ เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอ งั้นทำยังไงดีทุกคนว่าถ้าเป็นทุกคนน่ะจะ ตามเตียงหรือว่าจะตามเพื่อนคะถ้าคิดว่าตามเตียงให้กด1ถ้าคิดว่าตามเพื่อนให้กด2อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์นะโอเคงั้น ไปทำแผลก่อนแล้วกัน
A few moments later.
เรียบร้อยเดี๋ยวแผลเธอก็หายแล้วแผลนิดเดียวไกลหัวใจ
โอ้แล้วพันอะไรของเธอเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
พันเป็นใยแมงมุมไงช่วยรักษาแผล
โอ้โห
ทุกคนเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วอะ
เรื่องอะไรอีกอะ
เรื่องอะไรอีกอะ
ฉันอะมีภาพกล้องวงจรที่เด็กในหมู่บ้านอะหายตัวไปกับเตียงผีสิง
จริงเหรอเดี๋ยวนะใช่เตียงผีสิงที่เราเจอไหม
เฮ้ยฉันว่าใช่แน่ๆเลยกุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยวขอดูหน่อย
ลองดูดูก่อน
ไหนอะ นี่เป็นภาพอ๋อนี่ไงเป็นภาพเด็กคนนึง
อ๋อก็เล่นปกตินี่
โอ้ยไม่ปกติเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเตียงมันเคลื่อนที่เหมือนที่เราเห็นเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเข้าไป น้องอย่าเข้าไปมันอันตราย เฮ้ย น้องเข้าไปแล้วก็ไปนอนแล้วอะ แล้วเตียงมันก็ขยับไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ น้องสามคนโดนเตียงดูดวิญญาณ เตียงมันขยับเองได้ยังไงอะ
น่ากลัว
กุ๊กกุ๊กมันต้องเป็นเตียงดูดวิญญาณอาถรรพ์ที่ฉันบอกเธอไง
มันมีจริง
ฉันบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งถ้ายุ่งอ่ะมันก็ต้องโดนอาถรรพ์อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ ยน่ากลัวมากเลยอะตอนแรกฉันพูดตรงๆแล้วฉันก็จะเก็บเตียงนั้นเข้ามาในบ้านให้แพนด้านอนอะ
อุ้ย
แพนด้าหายตัวไปอ่ะ
เธอคิดอะไรเนี่ย
หรออุ้ยขอโทษนะแพนด้ากูไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวนะ แล้วของมือสองมีใครเคยซื้ออะไรของมือสองไหมเฮ้ยฉันเคยซื้อเสื้อมือสองอะ
โอ๊ยฉันกุ๊กกุ๊กฉันเคยซื้อผู้ชายมือสองผู้ชายมือสองผู้ชายมือสอง
ไม่เกี่ยวอันนั้นน่ะ
เอาเหรอ
โอ๊ยแล้วเธอล่ะ
ฉันเคยซื้อบิกินี่มือสองอะ
แอบบิกินี่ ก็ไปใส่กางเกงในเสื้อในคนอื่น
กางเกงติดเหลืองหรือเปล่าไม่รู้
อย่างนั้นเรารีบไปเคลียร์สิ่งที่เป็นมือสองหรือคนที่ทิ้งแล้วของที่คนทิ้งแล้วก็อาจจะมีอาถรรพ์
โอ๊ย รีบบอกผู้ชายก่อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยเราเป็นอะไรไปเนี่ยเฮ้ย
ที่ไหนเนี่ย
เรานอนอยู่ที่ไหนอะเฮ้ยใช่ แล้วทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ได้อะเพราะเตียงบ้านี่แน่นอนเลยเฮ้ย
The next day.
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยรีบเข้าบ้านดีกว่าแพตตี้เฮ้ยฉันต้องปิดม่านก่อนนะบรรยากาศวิ่งวิ่งวิ่งกู เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะกุ๊กกุ๊กเสียงเหมือนเด็กเรียกอะ
เฮ้ยบ้านเธอหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แพตตี้มาเร็ว อะไรอะ เฮ้ย มีน้องๆเรียกขอความช่วยเหลือหน้าบ้านแต่ว่า มีอะไรตามหลังมา
เฮ้ยอะไรอะ
ช่วยด้วยค่ะเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่มัน
กุ๊ก
ศพลอยได้เหรอ
กุ๊กนั่นมันศพกิ๊กคนที่สองฉันนี่
ศพกิ๊กเหรอ
ใช่
แล้วมันมาทำไมอ่ะ
เฮ้ย หรือว่าเป็นเพราะเธอไปว่าเขาไง
ใช่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะจะทำยังไงดีอ่ะ มันอยู่หน้าบ้านฉันอ่ะ
เธอต้องขอโทษกุ๊กกุ๊ก
ขอโทษเหรอ
ใช่ก็เธอไปว่าเขาไง
เขาโกรธขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันบอกแล้ว
ขอโทษยังไงแล้วจะขอโทษแบบไหนอะฉันจะขอโทษแล้วนะ
เราตะโกนไป
ขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่เห็นหายโกรธเลยอะแบตตี้
อ๋อกุ๊กกุ๊กฉันนึกออกแล้ว ความฝันเขาเมื่อก่อนเขาบอกว่าอยากเป็นคนที่หล่อที่สุด
หล่อที่สุด
ใช่
อ๋อฉันจะบอกว่าขอโทษนะคะคนที่หล่อเหมือนโอเค
เออ
ขอโทษนะคะคนที่หล่อเหมือนแจ็คแป๊บโฮแจ็คแป๊บโฮ
แจ็คแป๊บโฮ โอ้ยกุ๊กกุ๊ก เขาโกรธแล้วเนี่ย
ก็เขาอยากไปสายแว้นไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่ใช่สายนั้น
แล้วเขาอยากหล่อแบบใครอะ
แบบใครอะบิวกินบิวกิน
บิวกินอะไรบิวกินเขาไปสายหวาน
เออลองตะโกนไปก่อนเผื่อเขาเปลี่ยนสายแล้ว
ขอโทษนะคะคนที่หล่อแบบบิวกิน
ยังไม่หายโกรธอีกอะ
ยังสั่นอยู่เลยอะ
มาริโอมาริโอ
มาริโอ
เออมาริโอ
ขอโทษนะคะคนหล่อเหมือนมาริโอ เฮ้ยเฮ้ยหายโกรธแล้ว
จริงเหรอ
ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
คนที่หล่อเหมือนมาริโอเมาแล้ว
อย่าเพิ่งไป